ให้สุกเร็วทำยังไงลูก อ่ะ คนนึงเอาผ้ามาคลุมทำยังไงอีก กระดาษหนังสือพิมพ์ทำไงคะ ห่อกระดาษหนังสือพิมพ์ห่อเอาผ้ามาคลุมทำอะไรอีก ในใครโตมากับยาย บ้านใครมีสวนยางบ้าง ครูเห็นชาวสวนยางอะลูกเขาจะเอาถ่านหิน ซึ่งเดี๋ยวนี้เขาก็ไม่ใช้เนาะที่ที่เขาอะไรนะ ใช้ตะเกียงถ่านหินอะซึ่งเขาจะเอาไอ้ก้อนถ่านหินเนี่ยลูกโยนเข้าไปในกองผลไม้ แล้วเอากระสอบป่านหรือเอาผ้าคลุม ปรากฏว่ามันจะสุกเร็ว มันจะสุกเร็ว และถ้าเกิดเราไปจับผ้าจับอะไรอย่างเงี้ย จะรู้สึกว่าร้อนๆ แสดงว่าการบ่มผลไม้เป็นปฏิกิริยาคลายความร้อนหรือดูดความร้อน คลายความร้อน คราวนี้ถามว่าถ้าเกิดครูเป็นชาวสวนผลไม้ แล้วอยากจะส่งผลไม้ขายทุกวันทุกวันแต่มันสุกไม่ทันอ่ะ แต่อยากเอาปฏิกิริยามาช่วยครูถามว่าครูควรจะเลือกปฏิกิริยาอันไหนมาใช้ เราอยากได้ความร้อนหนึ่งได้ไหม ได้ เพราะว่ามันเป็นไงคะ คลาย แต่คลายแค่เท่าไหร่คะ ห้า สองไหวไหม เฮ้ย มาขโมยความร้อนเราไม่ได้นะ สามดีไหม ดี แสดงว่ามีหนึ่งกับสามให้เราเลือกใช้ได้ ถ้าเกิดจะเลือกแบบดีที่สุดต้องเลือกอะไรคะ สาม โอเคนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดตรงนี้ตอบไม่เป็นทางการสั้นๆ ก็จะได้ว่าปฏิกิริยาเคมีอันที่หนึ่งก็ได้ สามก็ได้ เนื่องจากคลายความร้อน รู้ได้อย่างไรว่ามันคลาย เพราะว่าอุณหภูมิหลังเกิดปฏิกิริยาเนี่ยเพิ่มขึ้น อยากจะเขียนไหมคะ มันเป็นคำถามท้ายบท อยู่ในหน้าไหนลูก ใครมีหนังสือเปิดอยู่ในหน้าไหนคะ ใครหาได้เป็นคนแรกอยู่ในหน้าไหน
ลดการเหลื่อมล้ำ
แบบฝึกหัดท้ายบทอยู่ในหน้าไหนคะ สามสิบห้า เอาละเปิดไม่ทันครูแล้ว สามสิบห้า ข้อที่สาม เขียนเลยลูก เขียนคำตอบได้เลย หนังสือเรานะคะ เขียนได้ลูก หนังสือเราเขียนได้
ตอบที่มันมีเขาถามมา
หัวใจนักปราชญ์นะ สุจิปุลิ หนูต้องใช้หมดนะคะ ฟัง พูด ถาม แล้วก็จด
หน้าไหนอะคุณ
ใครฝึกได้ครบในหนึ่งคาบเนี่ยถือว่าเก่งอะอดทน ทั้งที่ตอนบ่ายน่าจะง่วง แต่เราห้ามใจเราได้เขาบอกว่าคนที่ตั้งใจร่างกายจะต้องตั้งตรง ครูเชื่อมั่นในทฤษฎีนี้นะ แต่ไม่ต้องตรงเด๊ะนะลูก เอาแบบสบายๆ ไม่ต้อง
อ่ะสบาย ดึง นั่งมันสิ
วันนี้เนี่ยความจริงครูตั้งเป้าว่าครูจะทำแลบ ห้าจุดสี่ ให้ให้ได้ แต่ครูบอกแล้วว่าเป้าหมายเนี่ย มันเลื่อนได้ ถ้าเกิดสมมติว่าครูช้าลงและหนูเข้าใจมากขึ้น เหมือนวันเนี้ยถ้าเกิดสมมติว่าใครแบบมั่นใจแล้วว่าถ้าเกิดข้อสอบถามว่าอันนี้เป็นใบยาดูดหรือคายหนูวิเคราะห์ได้ครูก็โอเคแล้ว ครับ
หนูสวยค่ะ นักปราชญ์
วันนี้คนที่เหนื่อยสุดน่าจะเป็นครูปุ้ยลูก ใครยังไม่เสร็จบ้าง ครับ ใครทิ้งปากกาไว้ใต้โต๊ะเนี่ยโต๊ะนี้ ครูถามนิดนึงห้องเรามีใครกินยาลดกรดในกระเพาะอาหารบ้างลูก เคยเคยรู้สึกไหมว่ายาเราเนี่ยเวลาใช้มันเป็นยาดูดหรือคลายความร้อน
ดูด มันเย็นๆไหมอ่ะ
ครูครูไม่เคยใช้ไง
มันเย็นอ่ะ
เออครูถามเล่นๆอ่ะถามอีก พอลูกพูดว่ากินข้าว กินข้าวเสร็จอ่ะ หลายคนจะชอบจับท้องตัวเองอาจจะท้องป่องขึ้นหรืออะไรก็ไม่รู้ จับท้องตัวเองแล้ว ใครรู้สึกว่าท้องตัวเองเย็นบ้างหลังจากกินข้าว อ่ะมีคนบอกว่าเย็น ใครรู้สึกว่าร้อน
แบบว่ากินน้ำน้ำ
อ๋อกินก๋วยเตี๋ยวร้อนมันเลยร้อน
น้ำซุปอ่ะ
ถ้ากินน้ำแข็งมันจะเย็น คืออย่างนี้ลูกเหมือนเหมือนยาลดกรดอ่ะเขาบอกว่ายาลดกรดเวลาผสมกับน้ำแล้วก็อย่างอื่นนะคะมันจะดูดความร้อน เพราะฉะนั้นเวลาเราเอาผสมในแก้วไปจับปั๊บเนี่ยแก้วมันจะเย็น แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเหมือนเรากินข้าวอย่างเงี้ยเราต้องย่อยกินคาร์โบไฮเดรตเข้าไปมันต้องย่อยถูกไหมคะให้ได้แป้งให้ได้น้ำตาล คราวนี้การย่อยอ่ะมันจะคลายความร้อน เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าตัวเราอ่ะจับจับแล้วจะร้อน โดยเฉพาะบริเวณท้องบริเวณกระเพาะอย่างเงี้ยลองสังเกตดูนะคะ อ่ามาดูอีกข้อหนึ่งค่ะ มาดูอีกข้อหนึ่งถ้าเกิดทำได้เจ๋งเลย ข้อนี้อยู่ในหนังสือเช่นเดียวกัน เป็นข้อที่ ข้อที่สี่นะคะ เขาบอกว่าเมื่อผสมสารชื่อว่าแบเรียมไฮดรอกไซด์ครูถามนิดนึงนะ แบเรียมไฮดรอกไซด์เนี่ยลูกว่าเป็นกรดหรือเป็นเบส
เบส
แบเรียมไฮดรอกไซด์
เบสค่ะ
เป็นกรดเพราะ
เป็นโกน
ไฮดรอกไซด์คนที่ตอบเป็นเบสเพราะ
ไม่รู้ค่ะ
มีคำว่า อ่ะ ความรู้เพิ่มเติม เอาไว้เอ๊ะอ๋อยามอ่านหนังสือ เมื่อไหร่ที่ลงท้ายด้วยคำว่าไฮดรอกไซด์แสดงว่าสิ่งนั้นเป็นเบส หนูโน้ตไปตรงไหนก็ได้ลูก ถ้าลงท้ายด้วยไฮดรอกไซด์เป็นเบส
อ่ะ
อ่ะ คราวนี้ฟังครูใหม่ ฟังครูใหม่ กรดในกระเพาะอาหาร รู้ไหมชื่ออะไร กระเพาะเราอ่ะที่เขาบอกว่าถ้าไม่กินข้าวตรงเวลากระเพาะจะพัง กรดอะไรเอ่ย ไฮโดรคลอริก น้ำอัดลมอย่ากินมากลูก เดี๋ยวกรดกัดกระเพาะ เอาน้ำอัดลมมีกรดอีก กรดคาร์บอนิก
นี่
เพราะฉะนั้นครูถามนิดนึง ถ้าเบสลงท้ายด้วยไฮดรอกไซด์ กรดลงท้ายด้วยอะไร อีก เสียงอีกนะคะ เสียงอีก อ่ะ ต่อมาค่ะ เขาบอกว่าเอาแบเรียมไฮดรอกไซด์ผสมกับสารละลายแอมโมเนียมคลอไรด์เข้าด้วยกัน ปรากฏว่ามีเกล็ดน้ำแข็งเกาะอยู่ข้างภาชนะ ปฏิกิริยาเนี้ยดูดหรือคายความร้อนลูก ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ เอาแบเรียมไฮดรอกไซด์ผสมกับแอมโมเนียมคลอไรด์ผสมกันเสร็จ ปรากฏว่าบีเกอร์ที่เกิดเหตุอะค่ะ มีน้ำแข็งเกาะอยู่ด้านข้าง น้ำแข็งจะเกิดขึ้นได้แสดงว่าไอ้น้ำในอากาศเป็นไงคะ
เย็น
เปลี่ยนสถานะกลายไปเป็นของแข็งเลยนะ แสดงว่าอุณหภูมิรอบๆบีเกอร์ร้อนหรือเย็น
เย็น
เย็น แสดงว่าจะต้องเป็นปฏิกิริยา ดูดความร้อนรู้ได้อย่างไร เพราะว่ามีเกล็ดน้ำแข็งเกิดขึ้นลูก แสดงว่ามีการดูดความร้อนนะคะ อุณหภูมิก็เลยลดลงจนกระทั่งไอ้น้ำเนี่ยสามารถรวมตัวเป็นเกล็ดน้ำแข็งได้ อ่ะ ขณะที่เขียนครูตั้งคำถามอยู่นะ ใครเคยเอาถุงเท้าไปตากหลังตู้เย็นบ้าง เวลาแห้งไม่ทัน หนูเอารองเท้าตากเลย แห้งเร็วจริงไหม หนูเคย มันร้อน หลังตู้เย็นมันอุ่น อ่ะ หลังตู้เย็นมันอุ่นๆ หลังตู้เย็นตากรองเท้าได้ หลังตู้เย็น หนูตากเสื้อเลยหนัก ครูหวังแค่ถุงเท้านะ แสดงว่าแสดงว่าบริเวณหลังตู้เย็นร้อนหรือเย็น ร้อน คราวนี้ครูจะบอกอย่างนี้ลูกว่า หลักการของตู้เย็นนะคะ มันมีสารชนิดหนึ่งอะที่เขาบอกว่ามันเป็นของเหลว และเขาจะทำให้ของเหลวอันเนี้ยค่ะ มันมีการเปลี่ยน โทษทีลูก มันเป็นแก๊สก่อนแล้วมีการเปลี่ยนให้เป็นของเหลว เพราะฉะนั้นเนี่ยการเปลี่ยนสถานะตรงเนี้ยค่ะ มันจะมีการคายความร้อน เพราะฉะนั้นหลังตู้เย็นก็จะร้อน แต่ถามว่าเกิดปฏิกิริยาเคมีไหม ไม่เกิดนะ เป็นแค่การไหลเวียน สารทำความเย็นด้านหลังอะลูก ตอนนี้ใครใส่นาฬิกาช่วยบอกครูหน่อยเวลา บ่ายโมงสิบนาที เราหมดเวลาบ่ายโมงยี่สิบอ่าเหลือสิบนาที คาดว่าเก็บแลบไว้ให้ครูปุ้ยทำแน่
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
ครับ ไม่ทัน ขออภัย
ไม่รู้แพรวา ไม่รู้ว่าพอนั่งหลังแล้วมันไม่เข้าใจหรืออะไรยังไงแบบพอนั่งหลังแล้วมันไม่ไม่ไม่เข้าใจอะครู หายละ เนี่ยก็ฟังอยู่เนี่ย ไม่
เสร็จยังครับ ด้านหลังเสร็จยังลูก
เสร็จแล้วค่ะ
อ่ะโอเค มาดูนิดนึงนะ ครูจะพาลูกขึ้นไปอีกหนึ่ง step ก็คือตอนนี้ลูกรู้แล้วว่าปฏิกิริยาเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อสารตั้งต้นกลายมาเป็นสารชนิดใหม่ เวลาเกิดจะดูดความร้อนก็ได้ จะคายความร้อนก็ได้ คราวนี้เรามาดูนะคะว่า เวลาพูดถึงปฏิกิริยาในชีวิตประจำวันดูรูปนี้ ห้ามไปโฟกัสความเซ็กซี่ของเธอนะคะ ถามว่าตรงนี้เอ่อขออนุญาตที่ครูเลือกภาพนี้หนึ่ง แม้มันไม่ชัดนะ แต่มันครบองค์อะประมาณว่ามีกุลสตรี เพราะใช้คำว่า cooking ฉันทำอาหารเป็นนะ ดูดีดูดี ต่อมาสองคนนี้นั่งดูเพื่อนทำอาหารทำกินพลาง อันนี้มีต้นไม้รักธรรมชาตินะคะ น่าเลือกเป็นแฟนนะเนี่ยทำอาหารได้ รักธรรมชาติ อ่ะคราวนี้ครูถามว่าในรูปนี้ลูกว่าตรงไหนบ้างที่เกิดปฏิกิริยา อ่ะทำกับข้าวยังไงคะ มันคายความร้อน แล้วทำไมลูกมั่นใจว่า การทำกับข้าว การปรุงอาหารน่ะเป็นปฏิกิริยาเคมี
มันเกิดสารมันเกิดสารใหม่
ไข่ดิบทำเป็นไข่ดาว เราทำให้ไข่ดาวกลับมาเป็นไข่ดิบได้ไหม
ไม่ได้
อ่า ปลาหนูแกงส้มไปแล้ว หนูจะจับแกะปลาในแกงส้มมาทำปลาเป็นตัวได้ไหม ไม่ได้ เปลี่ยนไปแล้วไปแล้วไม่กลับมาเกิดปฏิกิริยาเคมี ต่อมาทำไมตรงนี้การสังเคราะห์แสงอะทำไมหนูมั่นใจว่าเกิดปฏิกิริยาเคมี
มันเกิดความเกิดอะไรวะ อ่าแสงบวกคลอโรฟิลเท่ากับอาหาร
อ๋อ มันเอาแสงมา มันดูดอะไรมาคะ
ใช่ไหมใช่ไหม
มันดูดแสง โอ้ ศัพท์เยอะมาก มัน มันเอาแสงมา มันดูดแสง กระบวนการสังเคราะห์แสงดีต่อเราอย่างไร
ได้ออกซิเจน
ต้นไม้ให้ออกซิเจนกับเรา แล้วเราตอบแทนต้นไม้โดยการให้คาร์บอนได
ไดออกไซ
ออกไซด์แสดงว่าหน้าที่ของต้นไม้คือเปลี่ยนแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เป็นออกซิเจน
ด์
แสดงว่าเกิดปฏิกิริยาไหม เกิดได้สารใหม่ ต่อมาสองคนนี้กิน ครูถามว่าคนเรากินอย่างเดียวไม่ย่อยตายไหมลูกว่า ตายแน่ เพราะฉะนั้นตรงนี้มีการย่อย ถามว่าการย่อยเกิดปฏิกิริยาไหม อ่า สมมุติว่าลูกบอกว่า โหนี่นะ แม่ซื้อซูชิเอาไว้สามชิ้น เรากินหมดเลย เรากินไปสามชั่วโมง แม่บอกว่า แก เอาซูชิกลับมาให้ฉัน ชิ้นหนึ่งก็ยังดี ถามว่า ถามว่า โอ้อ้วกใส่แม่เลยเหรอ เป็นลูกที่น่ารักมาก ถามว่าเราจะเอาซูชิที่เรากินไปแล้วสามชั่วโมงให้แม่ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ แสดงว่าการย่อยก็เกิดปฏิกิริยาเคมี อ่ะ ต่อมาพอรู้แบบนี้ดูต่ออีก ปรุงอาหารใช่แล้วนะคะ พอได้สารใหม่กลับไปเป็นสารเดิมไม่ได้ สนิมลูกเกิดปฏิกิริยาเคมีไหม ประตูรถ รถ ถ้าเกิดรถเป็นสนิมแล้วเราไม่ดูแล เราจะทำให้รถเป็นสนิมกลับมาเป็นรถแบบสวยวิ่งวิ่งได้ไหม โดยไม่ทำอะไรเลยนะ
ไม่ได้
ไม่ได้ แสดงว่าไปแล้วไปรับไม่กลับมา ต่อมาค่ะ การทำสบู่สมุนไพร รู้ว่าทำปฏิกิริยาเคมีไหม
ไม่ทำ
หลักการสบู่เนี่ยเขาจะต้องมีเบส มีสารพวกเบสที่ลงท้ายด้วยไฮดรอกไซด์ แล้วก็จะต้องมีน้ำมัน เว้นบางคนก็จะใช้น้ำมันถั่วเขียว ถั่วเหลือง น้ำมันละกำอะไรเงี้ย เอามาผสมผสมแล้วเกิดเป็นสบู่ จะเป็นอะไรก็ได้ลูก คราวนี้ครูถามว่า เอาน้ำมันกับเบสมาผสมกันเกิดเป็นสบู่ เกิดสารใหม่ไหม
เกิดสารใหม่
แสดงว่าเกิดปฏิกิริยาไหม
เกิดก็ได
อ่า โอ้เค งั้นการทำสบู่ก็ถือว่าเกิดปฏิกิริยาเคมี ต่อมาอีก ต่อมาเรื่อยๆ อ้าว อันนี้เป็นรูปในหนังสือ รูปในหนังสือหนูเลย อยู่ในหน้าไหนก็ไม่รู้ อันนี้น่าจะรู้จักนะ เพราะหนูเป็นวัย puppy love เวลาพูดถึงความรักต้องพูดถึงทัชมาฮาล ปราสาทหินอ่อน อยู่ในหน้าไหนก็ไม่รู้ล่ะ แต่มันอยู่ในหนังสือลูก คราวนี้
ใช่
ปราสาทอันนี้ค่ะเป็นหินอ่อน หินอ่อนเนี่ยทางเคมีอะค่ะเขาจะเรียกว่ามีสารแคลเซียมคาร์บอเนต แคลเซียมคาร์บอเนตถ้านึกไม่ออกให้นึกถึงหินปูนในปากเราอะลูก คราวนี้ลูกก็รู้อยู่แล้วนะว่าตอนนี้โลกของเราเจอภาวะว่าในอากาศมีคาร์บอนไดออกไซด์เยอะ มีใครมีญาติอยู่กรุงเทพบ้าง มีใครอ่าวันนี้เหมือนครูเองเนี่ยครูได้รับไลน์จากบรรดาน้องๆครูว่าวันนี้เนี่ย พี เอ็ม
ตอนนี้ไง
เกิน สองจุดห้า
หลัก
แล้วใครที่มีแอปแบบเฮ้ยเตรียมรองเท้าจะออกไปวิ่งอ่ะวิ่งไม่ได้ เพราะมันบอกว่าถ้าวิ่งแล้วจะเสียสุขภาพ คือมันจะเตือนเราเลยนะ คือใครที่ใช้แอปวัด พี เอ็ม ของฝุ่นในอากาศอ่ะมันจะเตือนเราเลย คราวนี้ถามว่าในอากาศอะค่ะมันก็มีฝุ่นมีควันมีแก๊สอยู่เยอะ พอมันไปรวมตัวกับน้ำอะค่ะกลายทำให้น้ำฝนเนี่ยเป็นน้ำฝนไม่บริสุทธิ์ เคยได้ยินไหมคนโบราณเขาบอกว่ากินน้ำฝนจะดีเสียงจะใสแจ๋ว แต่ตอนนี้เด็กยุคนี้กินน้ำฝนได้ไหมลูก ไม่ได้ เพราะว่าน้ำฝนเนี่ยปนเปื้อนได้หลายอย่าง คราวนี้ตัวของทัชมาฮาลนะคะ เขาเรียกว่ามันทำด้วยหินอ่อน พอไปเจอกับฝนกรดลูกว่ามันทำปฏิกิริยากันไหม
ๆทำค่ะ
ทำ ดังนั้นใครที่คาดหวังว่าทัชมาฮาลในฝันเนี่ยต้องขาววิ้งวิ้งสวยแบบนี้ ปรากฏว่าพอไปดูกับตาจริงๆอ่ะไม่ สีมันจะ drop ลง สีมันจะหมองลง ถามว่าเป็นเพราะอะไร ไม่ใช่เป็นเพราะแสงยามเย็นยามเช้านะ แต่เป็นเพราะว่าหินอ่อนที่เอามาทำตัวปราสาทตรงนี้ค่ะ ทำปฏิกิริยากับน้ำฝน ทำให้เกิดสารใหม่ ซึ่งสีเปลี่ยนไป เพราะเราบอกว่าทุกครั้งที่สีเปลี่ยนไปคาดว่าน่าจะเกิดปฏิกิริยา โอเคนะคะ คราวนี้พอรู้แบบนี้ปั๊บ รอบตัวเรามีกรดก็เยอะ มีเบสก็เยอะ รอบตัวเรานะคะ มีกรดก็เยอะ มีเบสก็เยอะ ครูขอไม่ยกตัวอย่างอะไรมากมาย กาแฟ ถามนิดนึงห้องเราใครกินกาแฟบ้าง ลูกว่ากาแฟเป็นกรดหรือเป็นเบส มนุษย์เรามีความทรงจำว่าอะไรเปรี้ยวต้องกรดนึกถึงมะนาวมะขาม
เป็นกฎก็ได้
อะไรขมขมฝาดฝาดเป็นเบส คราวนี้กาแฟลูกว่าขมเปรี้ยวหรือฝาด ตอบยากนะ บางยี่ห้อกินแล้วก็เปรี้ยว บางยี่ห้อกินแล้วก็ฝาด แต่กาแฟเนี่ยไปวัดค่า พี เอช เขาบอกว่าอยู่ที่เลขห้า
เป็นเบส
ตอนที่เราอยู่ประถมอาจารย์บอกว่าถ้าเกิด พี เอช เท่ากับเจ็ด สารจะเป็นอะไรคะ เป็นกลาง
กลาง
ถ้าเกิดจะเป็นกรด พี เอช ต้องเป็นยังไง
มากมาก
น้อยกว่าเจ็ด แล้วห้าน้อยกว่าเจ็ดไหม อ่า แสดงว่ากาแฟเป็นอะไรคะ
ตอบผิด
เป็นกรด ต่อมาค่ะ มายกตัวอย่างอีกอันนึง นม
แรงมาก
นมหลายคนต้องทานนมอ่ะเพื่อความสุขของตัวเอง ใครจะคิดว่านมอ่ะมีค่า พี เอช หก แสดงว่านมเป็นกลางหรือเป็นกรด เป็นกรด แต่ถามว่านมกับกาแฟใครเป็นกรดมากกว่า
กาแฟ
กาแฟ เพราะอันนี้ห้า เลขยิ่งน้อยกรดยิ่งมาก เลขยิ่งน้อยกรดยิ่งมาก แสดงว่าน้ำมะนาวอ่ะค่า พี เอช เท่าไหร่คะ สอง น้ำมะนาวเป็นกรดมากกว่ากาแฟ กาแฟมากกว่านม ต่อมาค่ะ กรดในกระเพาะอาหาร กรดในกระเพาะอาหารของลูก กรดแก่มากเลยนะ พี เอช เป็นหนึ่ง
ไม่มา ไม่มา
ต่อมาค่ะ ครูถามนิดนึง ใครที่ใช้น้ำยาลาดห้องน้ำเพื่อแก้ปัญหาท่อตันในห้องน้ำที่บ้านบ้าง
ฮะ
สารที่เขาใช้นะลูก เขาก็จะเป็นพวกโซดาไฟ ค่า พี เอช สิบสี่ ใครใช้เหล่านี้ที่บ้านเนี่ยต้องระวังนะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะอันตราย เวลาลาดก็คือจะต้องสวมถุงมือ ถ้าใครใส่แว่นอย่างเงี้ย เหมือนเราอะใส่แว่นตาอย่างเงี้ยดีแล้ว เวลาลาดไอของสารอะมันจะได้ไม่กัดเยื่อบางๆของตา จ้ะ
ไม่อะครูมันปัญหา
ใส่แว่นก่อนไปลาดนะ อย่าลาดเสร็จแล้วมาใส่แว่น
เพื่อนมันก็มันก็ต้องจำเป็น
อ่ะโอเคนะ ผ่านตรงนี้ คราวนี้พอเป็นแบบนี้ปั๊บ แสดงว่ารอบตัวเราอะค่ะ มีกรดกับเบสค่อนข้างจะเยอะ คราวนี้ถามว่ากรดกับเบสทำปฏิกิริยากันไหม ไม่รู้ล่ะ คราวนี้มันจะเข้าแลบ ห้าจุดสี่ อ่ะเช็คเวลาตอนนี้ครูเหลือกี่นาที หมดแล้วพอดีเลยเหรอคะ อ่ะ คราวนี้ครูแนะนำอย่างเร็วๆรัวๆก่อนนะ อาจารย์ปุ้ยน่ารักมากลูก จัดแลบให้เราเป็น gift set เลยนะ ก็คือหนึ่งกลุ่มอ่ะจะมีขวดน้ำกลั่นหนึ่งขวด วิธีการใช้ขวดน้ำกลั่น หนูอย่าไปเอาจะงอยสีแดงออกนะ ฉีดผ่านตรงนี้ไปได้เลย สมมุติว่าครูฉีดผ่าน เนี่ย อุ๊ย ใครอยู่ใกล้จะเห็นเลยว่ารั่ว มีกระดาษ universal เดี๋ยวค่อยให้ครูปุ้ยสรุปอีกทีนึง แล้วก็มีหลอดทดลองกับแท่งแก้วคน ที่น่ารักไปกว่านั้นลูก ครูปุ้ยตวงสารให้ลูกแล้ว และติด ติดฉลากให้ด้วยนะว่า นี่คือกรดน้ำส้มสายชู นี่คือโซเดียมไฮดรอกไซด์ เอาไว้ติดตามตอนต่อไปตอนเราเรียนสองคาบลูก
พรุ่งนี้ค่ะ
เห็นไหมเวลาไม่คอยใครไปเลยไม่รอเราด้วย
เราต้องเรียนให้เข้าใจก่อนถึงจะทำแลบได้
ค่ะ ไม่เป็นไรตอนนี้อุปกรณ์พร้อม แค่เรามีเวลาเราก็ทำได้ เดี๋ยวเรียนวิชาอะไรคะ
พละ
อ่า ขอให้มีความสุขกับการออกกำลังกาย การออกกำลังกายเป็นการเผาผลาญพลังงานที่หนูทานเข้าไปนะ อ่ะโอเค หัวหน้าเชิญค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะลูก